สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 มกราคมนะครับ 2569 นะครับ วันนี้นะครับน้องต้นข้าวนะครับก็มีงานร้องเพลงนะครับ ที่จังหวัดชัยนาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของงานกันนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเพจนะครับของน้องต้นข้าวแล้วนะทุกท่านนะครับ ก็อัปเดตคิวงานแสดงวันที่ 4 มกราคม 2569 เวลา 21 นาฬิกา งานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเกาะแก้วตำบลห้วยกด อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับทุกท่าน <coughs> ขออภัยครับเสียงแหบๆนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับน้องต้นข้าวก็มีงานเดียวนะครับช่วงนี้ ดีหน่อยครับ ออกงานเดียวนะครับโหตอนที่ออก2งานนี่คือโหเหนื่อยมาก นะครับแต่นะครับมีอยู่แล้วครับเดี๋ยว2งานเดี๋ยว3งานมีแน่นอนครับเดี๋ยวมีแน่นอน ก็ต้องรอให้ถึงเวลาเนาะวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ รอดูไลฟ์สดจ้าFC จังหวัดชลบุรี อุทัยชัยนาทเล่นใกล้ๆกันเลยใช่ครับ โหเมื่อคืนไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะที่วัด คลองเคียนนะครับที่อยู่อุทัยธานีน่ะ แมงกะบี้ขึ้นไลฟ์แล้ว ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ขึ้นเลยหมุน นะครับ ที่ FC ไม่เห็นช่องแมงกะบี้ไลฟ์เมื่อคืนก็เพราะว่าผมขึ้นไลฟ์ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเขาห้ามไลฟ์แต่ มันขึ้น ไลฟ์ไม่ได้เลย แค่เข้าไปตรงคำว่าไลฟ์สดเนี่ยมันหมุนเลยครับ สัญญาณหมุนเลยครับ เอาแค่เปิดเฟซจะดูหรือจะเปิด YouTube ดูยังหมุนเลยครับ นะฮะ ก็ผมก็เลยตัดสินใจนะครับเมื่อคืน ถ่ายคลิปเอา นะถ่ายคลิปแล้วก็ไปโหลดไอ้ตรงหน้าเซเว่น ครับอย่างน้อยนะครับผมก็ได้โหลดคลิปนะครับให้ FC ได้ดูหน้างานกันนะครับ เมื่อวานนะ ก็บอกเลยว่าก็โอ้ลำบากใจเหลือเกิน มันขึ้นไลฟ์ไม่ได้เนาะนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรเนาะเรื่อง ก็ต้องบอกว่าเรื่องการไลฟ์เนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับสัญญาณ เครือข่ายที่นั่นด้วย ถ้าเครือข่ายไม่เอื้ออำนวยก็ขึ้นไลฟ์ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเน็ตผมไม่แรง หรือ เติมเน็ตน้อยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเคก็ผ่านไปแล้วเรื่องเมื่อคืนนะ เรื่องสัญญาณเน็ตมันไม่ดีนะครับเพราะว่าเท่าที่ตามน้องมาเนี่ยก็ไลฟ์ได้ทุกๆงาน นะครับก็มีงานที่อุทัยแหละที่ผมขึ้นไลฟ์ไม่ได้เลยนะครับ มา อ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ รอติดตามทางไลฟ์สดจากระยองครับ โอเคเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวและทีมงาน FC จังหวัดเพชรบูรณ์ นอนพักผ่อนแถวอุทัยธานีก่อนก็ได้ครับทีมงานน้องต้นข้าวตื่นเช้ามาก็แวะท่องเที่ยวถ่ายรูป ชมธรรมชาติที่อุทัยธานีกันก่อนครับ แล้วค่อยลงไปชัยนาทครับ ปูเสื่อรอจ้ามาร้องเอ้อไปด้วยกันไปเลยจ้า ปีนี้เจ้าแก้มป่องปังมากๆเลยมีงานทุกคืนเลยพ่อพ่อแม่ก็ตามดูทุกคืนเจ้าแก้มป่องน่ารักเกินต้านจริงๆ ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุน นะครับน้องต้นข้าวนะครับ ลูกสาวเดินทางไกลพ่อขอส่งกำลังใจไปช่วยนะ รักเขาเจ้าแก้มป่องนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ FC ก็ ขอแค่รอช่วงเวลานะครับ 3 ทุ่มนะทุกคน งานคืนนี้นะครับที่วัดเกาะแก้ว นะครับตำบลห้วยกดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท นะครับ น้องต้นข้าวขึ้นร้องเวลา 3 ทุ่ม แน่นอนครับก็ก่อน 3 ทุ่มแมงกะบี้ก็ ไป รอ นะครับในการไลฟ์สดให้ FC ดูแต่ว่าช่วงเวลาก่อนหน้านั้น ผมก็จะทยอยถ่ายคลิปหน้างาน นะครับจะทยอยถ่ายคลิปหน้างานให้ FC ได้ดูกันเป็นช่วงๆนะครับ ก็วันนี้ผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยก็นอนตื่นสายนิดนึงแล้วก็ ถอนหนวดนะครับถอนหนวดนะครับแล้วก็ต้องดูแลตัวเองเนาะตัดเล็บนะครับเนี่ยตัดเล็บ นะครับ ดูแล ร่างกายเราด้วยนะครับ ช่วงคืนอากาศเย็นครับทุกคนมีน้ำมูกเลยนะครับอากาศมันเย็นนะครับ ผมเองก็ต้องรักษาตัวให้ ไม่แบบไปตากน้ำค้างเนาะ นะครับ คือช่วงนี้มันอากาศหนาวเย็นกลางคืนนะครับแต่กลางวันร้อนมากเนี่ยกลางวันแดดร้อนมากเลยครับทุกท่าน จาก ห้องพักนะครับของแมงกะบี้ไปที่วัดเกาะแก้วเนี่ยประมาณ9กิโล นะครับประมาณ9กิโลนะฮะ ก็นะครับ ที่นี่ สัพพยานะครับ ถูกไหมใช่อำเภอสัพพยาไหมทุกคน นะครับ มันตัวแรกผมนึกว่าอยู่สันบุรี นะครับ แต่อ๋อพอดู GPS อีกทีอ้าวนี่มัน สัพพยานี่นะครับ มันอ่านว่าสันพยาหรือสัพพยาครับทุกคนผมอ่านไม่ค่อยถูกนะครับ ที่วัดเกาะแก้วเนี่ยนะครับโบสถ์นะครับมันเป็นโบสถ์ศิลาแลงนะครับ มันเป็นหินศิลาแลงนะครับก็คือมันก็คือลูกรังนั่นแหละก็ลูกรังนั่นแหละทุกท่าน นะครับ เนี่ย ผมจับ GPS ไปเนี่ย ประมาณ 9.4 กิโลนะครับ 9.4 กิโลก็จะถึงวัดเกาะแก้วนะครับทุกท่านนะฮะ ก็เกือบ10 โลอ่ะ ที่ผมมาพักที่เนี่ยนะครับก็คือมันถูก นะฮะก็คือแค่400 บาทนะครับราคานี้ถูกที่สุดแล้วนะ <coughs> ต้องบอกเลยว่า ราคารีสอร์ทอ่ะขั้นต่ำคือ400ครับ350 บาทแทบไม่มีแล้ว400นี่คือราคายืนพื้นนะ ถ้าได้รีสอร์ทราคา400 500หรือ600เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในราคาที่ไม่แพงมาก นะครับ ถ้า 700-800 ถึง 1,000 ก็ถือว่าแพงอยู่ นะครับทุกท่าน นะครับเดี๋ยวยังไงแมงกะบี้ทำคลิปนี้เสร็จนะครับก็จะไปหาข้าวกิน จากนั้นก็ไปหากินกาแฟแถวๆร้านคาเฟ่อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จะพาไปถ่ายหน้างานช่วงแรกช่วงบ่าย นะครับ แล้วก็ หาคลิปทำตรงนู้นตรงนี้ไปนะครับอาจจะมีคลิปสัมภาษณ์ FC นะครับ ก็ใครอยากให้ผมสัมภาษณ์เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปสัมภาษณ์ให้นะครับ คือผมอยู่ใกล้ใกล้งานแล้วครับก็สบายแล้วครับไม่ต้องแบบเดินทางไกลนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันไกลเนี่ยผมต้องเดินทางเนาะนะครับซึ่งมันลำบาก แล้วเมื่อคืนนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เช่าห้องอยู่ที่อุทัยเพราะว่าผมตัดสินใจแล้วว่า มันไม่ไกลมาก จับ GPS จากวัดคลองเคียนมาที่วัดเกาะแก้ว ประมาณแค่35 กิโล นะครับแต่เมื่อวานน่ะผมได้มีโอกาสไปเที่ยวไปถ่ายคลิปที่วัดท่าซุง ให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ผมก็เลยมาที่งาน วัดคลองเคียนช้า แต่ เซ็งตรงที่ว่ามันขึ้นไลฟ์ไม่ได้ จริงๆอ่ะผมมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วทุกคน นะครับผมรู้สึกว่าผมจะถึงวัดคลองเคียนประมาณ 5:20 นะครับเกือบ 6 โมงเย็นอ่ะ กำลังตั้งขาตั้งกล้องขึ้นไลฟ์ขึ้นไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปเอานะครับเมื่อวาน นะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็ขอให้สัญญาณเน็ตไลฟ์ได้ปกติ นะครับ FC ก็จะได้รับชมน้องต้นข้าวร้องเพลงกันนะครับ ก็วันนี้นะครับ มันเป็นงานปิดวิกนะ <coughs> นักร้องนะเขาปิดวิกแต่งานวัดจะเที่ยวฟรีแหละ นะครับมันมีหลายอย่างนะครับแต่คราวนี้ เก้าอี้ ตัวละกี่บาทอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมถามเมื่อคืนที่เขากำลังเก็บกันเนี่ย ก็เขาก็ไม่รู้กัน นะครับ ผมคิดว่าราคาเก้าอี้น่าจะไม่เกิน100 บาทนะ น่าจะ60 บาทหรือ100 บาทนี่แหละ นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับทุกท่าน ก็โอ้โห วัดอะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไปจัดอยู่ตรงทุ่งนานะ จริงๆบริเวณวัดข้างหลังมันก็กว้างแหละแต่เขาเนี้ยเขาไปจัดคอนเสิร์ตอยู่กลางทุ่งนานู่น คือมันอยู่ห่างจากวัดนะครับ มันไม่ใช่เขตวัดมันเป็นเขตทุ่งนามันมีต้นตาลอยู่หลายต้น เป็นคอนเสิร์ตกลางป่าตาลเลยดีกว่า นะครับ แล้วพื้นมันไม่ได้เรียบนะมันเป็นทุ่งนาน่ะทุกคน เป็นทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วดินมันแห้งอ่ะที่เห็นซังตอข้าวอ่ะ นะครับเมื่อวานที่ผมไปมานะ แต่ถ้าเกิดโซนนั้นอ่ะถ้าไม่รดน้ำน่ะฝุ่นนะครับ ฝุ่นเลยแหละนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่ายังไงนะครับ ปิดวิกนะทุกคนคืนนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็แมงกะบี้ก็กำลังเตรียมตัวที่จะไปกินข้าวแล้วก็ เดี๋ยวผมโหลดคลิปนี้เสร็จก่อนเก็บของก็คือผมยาวไปเลยนะครับ เอาขาตั้งกล้องไปเอา power bank ไปนะครับ พร้อมที่จะทำคลิปไลฟ์สดให้ FC ได้ดูกันแต่ว่าช่วง ยังไม่ถึงน้องร้องเนี่ยก็คือถ่ายคลิปอะไรไปก่อนหาคลิปถ่ายแล้วก็ลงไปก่อนนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ